สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้พบกับครูนะครับครูครองคนบำรุงเวชนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในวิชาภูมิศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับเรื่องของทวีปยุโรปนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพที่มีผลต่อการกระจายของประชากรนะครับแล้วก็ทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของทวีปยุโรปนั่นเองนะครับสำหรับตัวชี้วัดนะครับ วันนี้เราอยู่กันในตัวชี้วัดที่ 2 5.1 ม 2/1 นะครับวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกาโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์สืบค้นข้อมูลนะครับ 2 5.2 ม 2/1 นะครับสำรวจและระบุทำเลที่ตั้งของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมในทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกา 2 5.2 ม 2/2 นะครับวิเคราะห์ปัจจัยทางกายภาพและปัจจัยทางสังคมที่ส่งผลต่อทำเลที่ตั้งของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมในทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกานะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับข้อที่1ครับอธิบายและยกตัวอย่างการกระจายของประชากรทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญในทวีปยุโรปได้2นะครับวิเคราะห์ปัจจัยทางกายภาพที่มีผลต่อการกระจายของประชากรทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญในทวีปยุโรปได้3นะครับตระหนักถึงความสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพที่มีผลต่อการกระจายของประชากรทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญในทวีปยุโรปเพื่อเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันนะครับ เอาละฮะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเตรียมสมุดปากกาหนังสือให้พร้อมนะครับ นักเรียนครับ เรามีให้นักเรียนสังเกตนะครับรูปภาพนี้ดูนะครับแผนที่นี้นะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดครับบ่งบอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดในยุโรปครับ ถ้าเราสังเกตนะครับนี่คือแผนที่ที่แสดงถึงความหนาแน่นแล้วก็การกระจายตัวของประชากรในทวีปยุโรปนั่นเองนะครับก็วิธีการแปลข้อมูลนะครับก็เราใช้ความรู้ในเรื่องแผนที่ที่เราศึกษากันไปแล้วเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์แผนที่นี้ได้เลยนะครับก็นักเรียนก็สังเกตสีใช่ไหมครับแล้วก็คำอธิบายด้านข้างเราก็จะรู้ว่าแต่ละสีเนี่ยครับบ่งบอกถึงอะไรนั่นเองนะครับ บริเวณใดครับที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดนอกจากมีความรู้เรื่องแผนที่แล้วใช่ไหมครับอันนี้เราพูดถึงความรู้ในเรื่องลักษณะทางกายภาพแล้วก็ภูมิภาคต่างๆของยุโรปด้วยนะครับ นักเรียนครับทราบไหมเอ่ยบริเวณใดครับมีประชากรหนาแน่นมากที่สุดนะครับแล้วเราสังเกตอย่างไรจึงรู้ว่าบริเวณนั้นมีประชากรหนาแน่น นะครับแน่นอนเราสังเกตจากสีใช่ไหมครับถ้าสีเข้มเนี่ยนะฮะก็แปลว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีประชากรที่หนาแน่นมากทีเดียวนะครับภูมิภาคที่มีประชากรอาศัยอยู่มากก็คือภูมิภาคยุโรปตะวันตกนั่นเองนะครับ แล้วคำถามในทางตรงกันข้ามบ้างนะครับ บริเวณใดล่ะที่มีประชากรนะครับอาศัยอยู่เรียกได้ว่าเบาบางมากที่สุดเลยครับจากในรูปนี้นะครับ สังเกตไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เขตที่ประชากรเบาบางที่สุดเลยนะครับก็คือเขตยุโรปเหนือนั่นเองครับทำไมถึงประชากรมากประชากรน้อยอันนี้ต้องพูดเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสภาพภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศนั่นเองนะครับแต่ที่แน่นักเรียนคงพอทราบมาแล้วว่ายิ่งอากาศหนาวเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเขตอากาศหนาวแถบตอนเหนือของยุโรปเนี่ยประชากรก็อาจจะเบาบางโดยสภาพอากาศที่มันโหดร้ายและก็ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยนั่นเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ นั่นเองครับจากแผนที่นี้นะครับลองสังเกตซิว่าประชากรส่วนใหญ่ของยุโรปเนี่ยนะครับนิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณใดครับ หรือว่าพื้นที่ที่ติดกับอะไรเอ่ย นะครับจากแผนที่นี้นะครับจะสังเกตว่านะครับชาวยุโรปเนี่ยนิยมตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ติดกับทะเลนะครับเนื่องด้วยนะครับสะดวกในการคมนาคมการค้าขายและก็การทำธุรกิจต่างๆนะครับจะสังเกตว่าบริเวณที่ใกล้ทะเลส่วนใหญ่ประชากรจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับลึกเข้าไปตอนกลางของแผ่นดินเนี่ยประชากรก็ค่อนข้างเบาบางแล้วนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะโดยทั่วไปที่พบเจอได้นะครับแทบจะทุกพื้นที่ในโลกเลยนะครับยิ่งติดทะเลเท่าไหร่ติดชายฝั่งเท่าไหร่คนก็จะยิ่งแน่นนะครับ นี่ครับฉะนั้นนะฮะวันนี้เราจะมาศึกษากันนะครับเกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพที่มีผลต่อการกระจายของประชากรนะครับโดยเฉพาะประชากรในทวีปยุโรปนั่นเองนะครับ เอาละครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะไปศึกษากันนะครับแน่นอนครับว่าในขั้นตอนแรกของการเรียนรู้เนี่ยนะครับต้องเริ่มจากการสังเกตและรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองก่อนนะครับเอาละครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ยนะครับครูมีตารางอันนี้นะครับให้นักเรียนดูนะครับว่าตารางเหล่านี้เนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลองดูว่าลองสังเกตดูนะครับว่าจำนวนประชากรอัตราการเกิดอัตราการตายนะครับร้อยละของประชากรเด็กร้อยละของประชากรวัยชราแล้วก็ความหนาแน่นของประชากรเนี่ยนะครับในทวีปยุโรปแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับลองเปรียบเทียบคร่าวๆดูนะครับว่า โซนไหนในยุโรปภูมิภาคใดในยุโรปนะครับมีจำนวนประชากรมากที่สุดมีประชากรน้อยที่สุดนะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับหาความเป็นที่สุดของแต่ละด้านที่ตารางนี้นำเสนอกันนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะมีประเด็นคำถามมาให้พวกเราพูดคุยแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์นั่นเองนะครับ เอาละครับจากที่เราได้สังเกตนะครับนักเรียนครับมาดูประเด็นที่1ก่อนก็คือจำนวนประชากรนะครับนักเรียนครับจากตารางที่เราเห็นเนี่ยนะครับนักเรียนตอบครูหน่อยได้ไหมครับว่าจำนวนประชากรนะครับของภูมิภาคใดในยุโรปนะครับที่มีประชากรมากที่สุดเลยครับ เก่งมากนะครับภูมิภาคที่มีประชากรมากสุดก็คือภูมิภาคยุโรปตะวันออกนั่นเองครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับยุโรปเนี่ยเป็นทวีปที่มีประชากรประมาณ746ล้านคนนะครับในจำนวนนี้นะครับยุโรปเหนือเนี่ย105ล้านคนยุโรปตะวันตก195ล้านคนยุโรปตะวันออก293ล้านคนส่วนยุโรปใต้เนี่ยนะครับ153ล้านคนนั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นเนี่ยนะครับเรื่องของความหนาแน่นเนี่ยจะพบว่านะครับเราดูที่ความหนาแน่นจะพบว่าแม้ว่ายุโรปตะวันออกเนี่ยจะมีประชากรเยอะที่สุดก็คือ293คนแต่ความหนาแน่นของประชากรนะครับต่อ1ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะฮะค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับเนื่องด้วยภูมิภาคยุโรปตะวันออกเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะครับฉะนั้นแม้ประชากรจะมากแต่ก็อาศัยกันแบบกระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆด้วยสภาพพื้นที่ที่ใหญ่มากฉะนั้นเนี่ยนะครับยุโรปตะวันออกจึงเป็น เขตนะภูมิภาคที่แม้ว่าประชากรจะเยอะนะฮะแต่ถือว่ามีความหนาแน่นน้อยที่สุดเลยนะครับพูดง่ายๆคือประชากรค่อนข้างที่จะเบาบางมากนะครับในขณะเดียวกันนะฮะถ้าดูที่ความหนาแน่นจะพบว่าภูมิภาคยุโรปตะวันตกเนี่ยนะครับมีประชากรที่หนาแน่นมากที่สุดเลยนะครับอยู่ที่573คนต่อ1ตารางกิโลเมตรนะครับเราจะพบว่านะครับยุโรปตะวันตกเนี่ยที่มีคนหนาแน่นมากๆเพราะว่าจากความรู้เดิมที่ได้เรียนกันเนาะเป็นเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญของทวีปยุโรปแล้วก็มีเมืองใหญ่มากนั่นเองนะครับ ส่วนอัตราการเกิดและอัตราการตายนะครับโดยสรุปแล้วนะครับอัตราการเกิดและอัตราการตายเนี่ยก็จะบ่งบอกในเรื่องของประสิทธิภาพในการวางแผนประชากรของแต่ละภูมิภาคได้นะครับอัตราการตายก็ยังบ่งบอกถึงเรื่องของระบบสาธารณสุขด้วยว่าประเทศหรือภูมิภาคนั้นเนี่ยมีระบบการแพทย์ที่ดีมากน้อยเท่าไหร่นะครับยิ่งการแพทย์ดีเท่าไหร่อัตราการตายก็จะยิ่งต่ำนะครับมาที่อัตราการเกิดนะครับส่วนใหญ่แล้วใกล้เคียงกันมีเพียงแค่ยุโรปใต้เท่านั้นนะครับที่นับว่ามีอัตราการเกิดเนี่ยต่ำนะอยู่ที่8คนต่อประชากร 1,000 คนเท่านั้นนะครับส่วนอัตราการตายเนี่ยนะครับ โดยจะพบว่านะครับยุโรปใต้เนี่ยมีอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าอัตราการเกิดซะอีกนะฮะซึ่งอาจจะทำให้ประชากรลดลงได้ในอนาคตนะฮะลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าไม่มีการควบคุมหรือวางแผนประชากรนะฮะเร่งการประชากรรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าประชากรจะลดลงเรื่อยๆซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจนะครับในทางกลับกันนะครับหากนะฮะประชากรมากเกินไปนะฮะการแพทย์ดีเกินไปทำให้คนเนี่ยนะครับมีอายุยืนยาวแบบนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งได้นะครับก็คือเด็กมากเกินไปนะฮะผู้ใหญ่มากเกินไปนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของแรงงานในอนาคตได้นะครับแต่โดยภาพรวมนะครับอัตราการเกิดและอัตราการตายของแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะครับไม่ได้ต่างกันนักเพราะว่ายุโรปเป็นทวีปที่มีระบบการแพทย์ค่อนข้างดีนั่นเองครับ ส่วนเรื่องสัดส่วนประชากรวัยเด็กนะฮะวัยทำงานแล้วก็วัยชรานะครับ โดยสรุปนะครับไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับแม้ว่าวัยเด็กกับวัยชราแต่ละภูมิภาคจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ถ้าเอามาข้อมูลมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ เราจะพบว่านะฮะยุโรปมีประชากรวัยทำงานเนี่ยนะครับอยู่ที่60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็ถือว่ากำลังดีนะครับเป็นสัดส่วนที่กำลังดีทีเดียวนะครับวิธีการหาวัยทำงานแม้ว่าตารางจะไม่ได้บอกใช่ไหมครับแต่ก็สามารถคำนวณได้นะครับโดยการเอา100เนี่ยนะฮะ100มาตั้งนะครับแล้วก็เอาประชากรวัยเด็กกับประชากรวัยชราเนี่ยเอาข้อมูลมารวมกันนะครับแล้วก็ลบออกจาก100ตัวเลขที่ได้ก็จะเป็นวัยแรงงานหรือว่าวัยทำงานนั่นเองนะครับซึ่งยิ่งวัยทำงานมีเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศเท่านั้นนะครับในอนาคตเนี่ยนะฮะณทุกวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชากรเกิดเนี่ยค่อนข้างน้อยในขณะที่คนชราค่อนข้างมากเราเรียกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุนั่นเองนะครับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตก็คือนะครับมีผู้สูงอายุมากแล้วก็แรงงานก็จะน้อยนะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยนะครับคนที่เป็นแรงงานจะต้องทำงานหนักพอสมควรนะฮะเพื่อจะดูแลเด็กที่เกิดใหม่และก็คนวัยชราที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ร่างกายยังแข็งแรงดีด้วยนะครับปัญหานี้จะเกิดขึ้นในทุกทวีปเลยนะฮะเลยในโลกเลยนะครับในยุโรปเองก็เช่นเดียวกันนะครับ นั่นเองครับลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับมีผลต่อการกระจายของประชากรในทวีปยุโรปอย่างไรนะครับนักเรียนลองศึกษาดูนะครับว่าเอ๊ะเพราะอะไรชาวยุโรปจึงมักจะนะฮะอาศัยอยู่บริเวณจุดนั้นจุดนี้นะครับบางที่ก็แน่นมากบางที่ก็เบาบางมากแปลว่ามันต้องมีปัจจัยใช่ไหมที่ส่งเสริมให้ที่นี้น่าอยู่ส่วนที่นี้ไม่น่าอยู่ทำให้ประชากรมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับลองศึกษาจากแหล่งเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ เอาละครับนักเรียนครับลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อการกระจายตัวนะครับของประชากรในทวีปยุโรปเนี่ยนะครับประกอบด้วยนะครับองค์ประกอบดังนี้นะครับที่ทำให้แต่ละพื้นที่มีคนอยู่อาศัยหนาแน่นไม่เหมือนกันนะครับ1เลยครับ ที่ที่เป็นที่ราบนะครับริมฝั่งแม่น้ำสำคัญเนี่ยนะครับก็จะมีประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นเนื่องด้วยนะครับการคมนาคมที่สะดวกการเพาะปลูกที่สะดวกการเลี้ยงสัตว์และการดำรงชีวิตก็สะดวกนะครับเราจะพบได้นะครับเช่นนะฮะในแถบตะวันตกของยุโรปเช่นที่สหราชอาณาจักรนะครับฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กนะครับแล้วก็ทางตะวันตกของที่ราบใหญ่ของยุโรปนะครับบริเวณเยอรมนีโปแลนด์หรือว่าเช็กเกียนะครับก็จะเป็นเขตที่มีประชากรอาศัยอยู่มากทีเดียวนะครับแล้วก็อีกเขตหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมในการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนนะครับก็คือบริเวณที่ราบชายฝั่งนั่นเองนะครับประชากรจะอาศัยเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นเนื่องด้วยนะครับภูมิประเทศที่เหมาะสมภูมิอากาศที่ไม่หนาวจนเกินไปนะครับแล้วก็เพาะปลูกได้นะแถมยังเป็นแหล่งเศรษฐกิจทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งคมนาคมรวมถึงเป็นเมืองท่าที่สำคัญด้วยนะครับเช่นบริเวณสเปนนะฮะโปรตุเกสแล้วก็ตลอดแนวชายฝั่งนะครับของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่จูงใจให้ผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่กันแน่นเลยนะครับก็คือเรื่องของความเจริญในเมืองนะฮะหรือว่าย่านอุตสาหกรรมและก็พาณิชยกรรมนั่นเองนะครับจะเป็นเขตที่มีผู้คนเนี่ยนะครับอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมากเลยครับก็จะเกิดประชากรอาศัยค่อนข้างที่จะหนาแน่นทีเดียวในเมืองที่มีเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าเช่นนะครับภาคกลางและก็ภาคใต้ของสหราชอาณาจักรนะครับภาคเหนือของฝรั่งเศสภาคกลางของเยอรมนีนะครับภาคเหนือของอิตาลีเนเธอร์แลนด์หรือว่าเบลเยียมนั่นเองนะครับ อีกเขตหนึ่งนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยก็คือบริเวณนะฮะที่เป็นที่ราบนั่นเองนะครับเป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญนะครับเช่นบริเวณนะครับเขตทุ่งหญ้าในยุโรปตะวันออกนะครับเป็นที่ราบใหญ่ในยุโรปทั้งหลายเช่นในประเทศยูเครนหรือโปแลนด์เนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่ทำการกสิกรรมได้ดีนะครับทั้งการทำงานเกษตรแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ก็ทำได้ดีนะครับผู้คนก็อาศัยอยู่มากทีเดียวนะครับ สำหรับเขตอากาศหนาวเย็นนะครับก็จะมีประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างเบาบางแล้วล่ะนะครับเพราะว่าอากาศนี้จะค่อนข้างที่จะหนาวมากนะครับจะมีอยู่บ้างไม่ถึงกับร้างเลยนะครับแต่ความหนาแน่นจะลดน้อยลงเราจะพบเจอได้นะครับมากเลยครับแถบตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียนะครับแล้วก็แถบสแกนดิเนเวียที่ผู้คนอาศัยอยู่เบาบางมากเนื่องด้วยอากาศที่หนาวเย็นนั่นเองนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งแทบจะไม่มีคนอาศัยอยู่เลยก็คือบริเวณที่สูงนะครับตามเทือกเขาขนาดใหญ่ที่มีความสลับซับซ้อนเนื่องด้วยนะครับความทุรกันดารนะครับความลาดชันนะฮะอากาศที่หนาวเย็นเกินไปนะครับเช่นบริเวณเทือกเขาแอลป์เนี่ยนะครับซึ่งกินพื้นที่อยู่หลายประเทศในยุโรปมากเลยเนี่ยนะครับก็จะมีประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับแต่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแล้วก็มาไปทำกิจกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวสันทนาการได้เช่นการไปเล่นสกีนะครับแต่ว่าให้การไปอยู่ตลอดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่เลือกที่จะอยู่อาศัยในพื้นที่แถบนี้นั่นเองครับ ส่วนทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับนักเรียนครับสำหรับพื้นที่อุตสาหกรรมที่สำคัญของยุโรปเนี่ยนะครับจะอยู่แถบยุโรปตะวันตกนะครับสหราชอาณาจักรนะแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทะเลดำแล้วก็พื้นที่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียนะครับกล่าวได้ว่ายิ่งอยู่ติดหรือใกล้ทะเลเท่าไหร่เนี่ยนะครับยิ่งมีความสำคัญทางอุตสาหกรรมมากนะครับเอาละฮะเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับซึ่งครูจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่ครูจะเล่าให้ฟังนะฮะแน่นอนว่าต้องเริ่มจากการสังเกตศึกษารวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้นะครับนักเรียนครับให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มเป็น4กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยศึกษาเรื่องทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรปในภูมิภาคต่างๆนะครับโดยเลือกศึกษากลุ่มละ1ภูมิภาคดังนี้นะครับกลุ่มที่1นะครับเป็นภูมิภาคยุโรปเหนือนะครับกลุ่มที่2ภูมิภาคยุโรปตะวันตกกลุ่มที่3ภูมิภาคยุโรปตะวันออกกลุ่มที่4ภูมิภาคยุโรปใต้นะครับหรือแต่ละกลุ่มอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับแต่ละกลุ่มนะครับให้เราจัดทำฐานการเรียนรู้ครับเกี่ยวกับทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรปในภูมิภาคที่ตนเนี่ยศึกษาอยู่นะครับโดยฐานการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับอาจมีแผนภาพความคิดก็ได้นะครับ mind mapping รูปภาพนะครับแหล่งข้อมูล QR code ต่างๆนะครับหรืออื่นๆตามที่เราหามาได้นะครับลักษณะของฐานกิจกรรมนั่นเองครับหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเวียนฐานกันไปนะครับฐานละ5นาทีจนครบทุกฐานนะครับแล้วก็สรุปความรู้ความเข้าใจลงในแบบบันทึกของตัวเองนะครับ เอาละครับครูเชื่อว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับน่าจะได้ศึกษาเรื่องนี้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราลองมาพูดคุยกันดูซิว่านะครับที่เราไปศึกษามาเนี้ยนะครับข้อมูลจะตรงกันกับของครูหรือไม่นะครับเอาละครับนักเรียนครับ ในภูมิภาคยุโรปเหนือนะครับเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญของยุโรปเหนือเนี่ยนะครับก็อยู่บริเวณจุดสีแดงในแผนที่ที่เราเห็นอยู่เลยนะครับตามบริเวณเมืองท่าสำคัญสำคัญต่างๆนะฮะในสหราชอาณาจักรเช่นแมนเชสเตอร์นะครับเบอร์มิงแฮมลิเวอร์พูลลอนดอนนะครับรวมถึงนะครับประเทศเดนมาร์กและก็สวีเดนเนี่ยก็เป็นอีก2ประเทศที่มีอุตสาหกรรมที่มีความก้าวหน้ามากทีเดียวนะครับอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจที่สำคัญของภูมิภาคนี้นะครับก็คือเป็นประเภทเคมีภัณฑ์เครื่องยนต์นะฮะเครื่องบินอาหารการต่อเรือนะครับเหล็กกล้าการพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์เฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทั้งหลายเนี่ยก็จะพบเจอได้มากในพื้นที่แถบนี้นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเขตถัดไปก็คือภูมิภาคยุโรปตะวันตกนะครับตรงไหนในแผนที่มาดูพร้อมกันครับแถบยุโรปตะวันตกเนี่ยนะฮะที่โดดเด่นมากเลยนะครับก็คือในเยอรมนีและก็ฝรั่งเศสนะครับจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของอุตสาหกรรมมากนะครับเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมเจริญก้าวหน้ามากๆนะครับแล้วก็ถึงบางส่วนของสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าลักเซมเบิร์กแล้วก็เช็กเกียด้วยนะครับเรียกได้ว่านะฮะผู้คนในภูมิภาคนี้เนี่ยมีมาตรฐานการใช้ชีวิตมาตรฐานการครองชีพที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ อุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับก็เป็นพวกอุตสาหกรรมชั้นสูงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเหล็กเครื่องยนต์การขนส่งนะฮะเครื่องบินอาหารเครื่องดื่มนะครับถ่านหินอิเล็กทรอนิกส์ยาเคมีภัณฑ์ต่างๆนั่นเองนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยอย่างมหาศาลทีเดียวนะครับ ภูมิภาคถัดไปครับก็คือภูมิภาคยุโรปตะวันออกครับ ภูมิภาคนี้นะครับก็จะมีความเจริญทางอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมากเลยก็คือรัสเซียเนี่ยครับเป็นประเทศที่โดดเด่นมากนะครับนอกจากนั้นก็ยังมียูเครนโปแลนด์นะครับโรมาเนียแล้วก็ตามแนวแม่น้ำวอลกานะครับอุตสาหกรรมสำคัญของภูมิภาคแห่งนี้นะครับก็จะเป็นเคมีภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องกลสิ่งทอสิ่งพิมพ์ไม้แปรรูปนะครับอาหารแก๊สธรรมชาติเนี่ยนี่โดดเด่นมากเลยนะครับเรื่องของแก๊สธรรมชาติเหล็กเหล็กกล้าหรือว่าถ่านหินด้วยนะครับ สำหรับอีกภูมิภาคหนึ่งนะครับ ก็คือภูมิภาคยุโรปใต้นะครับยุโรปใต้เนี่ยนะครับก็จะมีเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญเนี่ยนะครับอิตาลีนี่ถือว่าโดดเด่นมากนะครับแล้วก็จะมีสเปนนะครับโดยเฉพาะสเปนเนี่ยเช่นเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับหรือแคว้นกาตาลุญญาเนี่ยก็จะมีความเจริญทางเศรษฐกิจมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆถือว่าภูมิภาคนี้เนี่ยมีความโดดเด่นนะฮะเรื่องอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างน้อยกว่า3ภูมิภาคที่ครูพูดถึงมาแล้วนะครับ อุตสาหกรรมสำคัญของพื้นที่แถบนี้นะครับก็เป็นนะฮะเครื่องมือนะครับอุตสาหกรรมชั้นสูงนะครับเหล็กสิ่งทอสิ่งพิมพ์นะครับอิเล็กทรอนิกส์เคมีอาหารและเครื่องดื่มธุรกิจการเงินและก็พวกสิ่งทอแฟชั่นต่างๆเนี่ยครับก็มากทีเดียวนะครับ เอาละครับนักเรียนครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ศึกษารวบรวมข้อมูลนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยนะฮะร่วมกันวิเคราะห์หรือว่าสรุปความรู้ความเข้าใจมาหน่อยสิว่าเราเข้าใจสิ่งใดบ้างนะครับไอ้ความรู้ตรงนี้แหละนะครับเราจะเอาไปต่อยอดเป็นกิจกรรมถัดไปนั่นเองครับ เอาละครับกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะครับกลุ่มเดิมที่ได้แบ่งกัน4กลุ่มที่จัดทำฐานการเรียนรู้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับให้นักเรียนกลุ่มเดิมเนี่ยเลือกภูมิภาคในทวีปยุโรปครับที่กลุ่มตนเองสนใจนะที่กลุ่มตนเองศึกษาเนี่ยนะครับจากกิจกรรมก่อนหน้าที่เราเลือกภูมิภาคไหนก็ให้ยึดภูมิภาคนั้นเป็นโจทย์เลยนะครับและให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำกิจกรรมบทบาทสมมุติครับโดยกำหนดนะครับให้นักเรียนเป็นกลุ่มนักลงทุนนะฮะที่ต้องการเข้าไปลงทุนในทวีปยุโรปตามภูมิภาคที่แต่ละกลุ่มได้เลือกไว้แล้วนะครับเพื่อนะฮะใช้พื้นที่แถบนั้นเนี่ยนะครับเป็นแหล่งผลิตสินค้าส่งออกขายไปทั่วโลกจากนั้นนะครับเมื่อเราเลือกพื้นที่ได้แล้วนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่เดิมที่เราศึกษาเนี่ยนะครับให้เราร่วมกันวิเคราะห์ว่านะครับหากเราเข้าไปลงทุนณที่แห่งนั้นนักเรียนจะลงทุนในธุรกิจใดบ้างในภูมิภาคที่เลือกเพราะเหตุใดจึงเลือกลงทุนในธุรกิจประเภทนั้นและการลงทุนนั้นเนี่ยนะครับจะสร้างผลกำไรให้นักเรียนได้อย่างไรโดยเชื่อมโยงกับความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ทวีปยุโรปนะครับที่นักเรียนได้ศึกษามาทั้งหมดนะครับและนำเสนอในลักษณะของการโฆษณาหรือว่าการประชาสัมพันธ์นั่นเองครับกล่าวได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยต้องใช้ความรู้ความเข้าใจในพื้นที่เนี่ยมากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศกายภาพทรัพยากรธรรมชาติผู้คนทุกสิ่งอย่างเลยนะครับลองดูซิว่านักเรียนจะนำเสนอมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ เอาละครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะไปนำเสนอกันนะครับเรามาลองสรุปความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนในคาบนี้กันสักหน่อยนะครับ นักเรียนครับสภาพทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับส่งผลโดยตรงต่อการเลือกสถานที่ตั้งถิ่นฐานเพื่ออยู่อาศัยของมนุษย์ หากทำเลที่ตั้งเหมาะสมทั้งด้านพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์สภาพอากาศที่เหมาะสมการคมนาคมที่คล่องตัวนะครับย่อมส่งผลให้เกิดความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตของมนุษย์ เหตุผลดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้ทวีปยุโรปซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรโลกจำนวนมากและเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นเองครับ เอาละครับนักเรียนครับเมื่อเราได้นำเสนอผลงานกันอย่างสนุกสนานแล้วเนี่ยนะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เรียนรู้คาบนี้แล้วก็ประเมินตัวเองซิว่าเราเข้าใจเรื่องนี้มากน้อยเท่าไหร่นะครับการนำเสนอของเราถ้ามีข้อที่ผิดพลาดนะครับครูเชื่อว่าทางเพื่อนๆและอาจารย์เนี่ยนะครับน่าจะช่วยนักเรียนปรับแก้ไขให้ถูกต้องแล้วเมื่อผลงานของเราพร้อมที่จะนำเสนอสู่สายตาสาธารณชนแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมเผยแพร่ผลงานของตัวเองนะครับให้ผู้อื่นได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครูต้องกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ